ที่เคยแปลแล้วแบบกลับบ้านต้องมานั่งคิดเลยถ้าเจอรอบหน้าจะแปลยังไง
ครับ
speaker พูดอยู่แล้วก็ยิงมุกแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยอีกเดี๋ยวก็ไปเยี่ยมเง็กเซียนแล้ว
อา
เขาแบบ stun ไปวินึง stun ไปแบบวินึงแล้วก็บอก oh I soon go visit God คือจะต้องเปลี่ยน
เออ
อ๋อ
บริบทไปโดยสิ้นเชิงแต่มันไม่ขำมันนึกออกไหม
อามันไม่ใช่นั่นนะ
อืม
ตอนเขาพูดบนเวทีมันขำมากอ่ะอันนี้คิดถึงวันนี้ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะต้องล่ามยังไง
ครับ
แบบฝรั่งเงียบกันหมดเลยคนไทยขำอยู่
ให้ได้อารมณ์ <laughs> เออใช่
พวกเดียว
อืม
ถ้าคิดมุกทันก็จะแปลเลย ถ้าคิดไม่ทันก็จะบอกว่า
ครับ
the speaker just play joke and his joke was about
อ๋อ
<laughs> อย่างนี้
อ๋อเป็นอย่างนั้นไป
บอกบริบทแทน
speaker เนี่ยต้องแบบเพิ่งเล่นมุกนะ
ครับ
มุกเป็นแบบนี้
มีเดาไม่ได้ไหมว่าแบบอันนี้มุกหรืออะไรเนี่ย
อุ้ยมีเยอะแยะเลยคนเรามันชอบยิงมุกอะเนาะบางทีมันแบบกว่าจะรู้ก็ลายสามแล้วอะมันก็แบบเชื่อทำไง
เออ
ยากที่สุดคือพวกมุกเล่นเล่นคำทางภาษา
ผวนคำอะไรเงี้ยเหรอ
เออ
หนึ่งผลคำไม่เท่าไหร่ผลคำยังแปลภาษาอังกฤษได้เลย ไม่ต้องผวนตามแต่ว่าหนึ่งคำที่มันกินสองความหมายอย่างเงี้ย
อากำกวมทั้งหลายใช่ไหม
อย่างเช่นคำว่าอะไรอ่ะ
อืมอืม
สมมติอย่างคำว่ามุกก็ได้อย่างเงี้ยมุกอะมีทั้งมุกที่เป็นแบบมุกปาฐะมุกแบบมุกเล่นมุกเรื่องเล่าใช่ไหมหรือว่ามุกไข่มุกอย่างเงี้ย
เออ ไข่มุกเออ
อืม
เออบางทีฟังก็ไม่รู้ว่าบริบทเขาอยู่ตรงไหน
เออๆๆพอ
อืม
คิดไม่ออกเหมือนกันใช่
จู่ๆพูดมา
คือสุดท้ายส่วนใหญ่แปลไปสัก30ประโยคก็จะบอกว่าอ๋อ the speaker was just joking อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จะ
<chuckles> เฉลย
เฉลยไปเลยใช่
<chuckles>